สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ อยู่ออสเตรเลีย เป็นแม่ลูกสองหุ่น ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนัก ห้าสิบสองจุดสี่ น้ำหนักก่อนเทรนเนาะ ก่อนเทรนเนี่ยพุงก็จะห้อยๆ มีน้ำหนักค้างจากการมีน้อง ใส่เสื้อผ้าไม่สวยไม่มั่นใจ พอมาฝึกกับครูมายด์แล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนหลายอย่างตั้งแต่ พฤติกรรมการกิน การออกกำลังกาย สิ่งแรก ที่ ที่ต้องมีก็คือใจเนี่ยต้องมา คือตั้งใจว่าจะเทรนแล้วล่ะ ต่อมาก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน จากปกติกินดึกกินสักสามทุ่มสี่ทุ่ม ก็หลังเลิกงานก็เปลี่ยนมากินที่ทำงานแทนประมาณหนึ่งทุ่ม ทีนี้ก็ควบคุมอาหารเลิกกินจุกกินจิก คุมบ้างหลุดบ้าง ที่ส่งให้ครูมายด์ บางทีก็กินตามนั้น บางทีก็กินมากกว่านั้น แล้วก็ไม่ส่ง เพราะว่าเดี๋ยวครูบ่น เออ แต่ทีนี้ก็ออกกำลังกายตามตารางที่ครูให้มาตลอดสามเดือนนั่นแหละ ช่วงแรกก็ ไม่อยากจะลงบันไดเลย เกลียดเวทขามากเลย เพราะว่าปวดขา หลังๆก็เริ่มได้ ขาได้ ซิทอัพได้ แพลงได้ แล้วผลลัพธ์ที่เทรนออกมาก็ ก็ happy มาก พุงก็หาย กล้ามท้องก็เริ่มมาละ มีร่องๆ มีหน้าท้องที่สวยขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือพฤติกรรมในการกิน กับการออกกำลังกาย เป็นในทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีวินัยในการออกกำลังกายมากขึ้น ทำได้ค่ะ ถ้าตั้งใจทำได้ทุกคน